สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะกลับมาเจอกับบอสครับใน BossyBoss On Story นะฮะวันนี้เสาร์ที่ 9 พฤษภาคมครับตามเวลาท้องถิ่นในสหรัฐอเมริกาครับรัฐโคโลราโดเดนเวอร์นะครับวันนี้มาอัปเดตนะเกี่ยวกับโคโรนาไวรัสนะครับซึ่งเมื่อวานนี้พูดถึงจริงๆแล้วสรุป เมื่อวานนี้มียอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดนะฮะโดยประมาณอยู่ที่ 28,000 ถึง 29,000 คนนะฮะตลอดทั้งสัปดาห์ตัวเลขจะอยู่ประมาณนี้นะครับตอนนี้เวลาประมาณบ่าย3โมง10 นาทีนะฮะก็มาดูบอสใช้ตัวเลขที่อัปเดตนะฮะจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Newsbreak นั่นเองนะครับก็จะอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโคโรนาไวรัสแล้วก็รวมไปถึงข่าวสารต่างๆนะครับอยู่ในแอปพลิเคชันนี้นั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้บ่าย3โมง10 นาทีที่บอสได้บอกไปนะโดยประมาณนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อแล้วอยู่ที่ประมาณ 20,920 คนนะครับผู้ที่หายนะครับได้กลับบ้านวันนี้ประมาณ 11,000 คนแล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตในช่วงเวลานี้ประมาณ 1,331 คนนะเย็นนี้คงจะต้องดูว่ายอดรวมนะผู้เสียชีวิตมีทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองนะฮะแล้วก็รวมไปถึงครับวันนี้ 9 พฤษภาคมนะครับเป็นวันที่ในรัฐโคโลราโดเนี่ยก็มีการ เปิดนะฮะเหมือนให้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติภายใต้เงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาระยะห่างการใส่หน้ากากนะครับแล้วก็รวมไปถึงการ นัดหมายนะหรือว่าการทำ appointment หรือว่า booking ต่างๆนะครับร้านที่เปิดวันนี้ร้านตัดผม ร้านสักนะฮะหรือว่า tattoo เนี่ยนะครับแล้วก็รวมไปถึงร้านนวดด้วยนะซึ่งก็มี การมาตรการการบังคับใช้ในเรื่องของการใส่หน้ากากนะครับส่วนสนามกอล์ฟนะครับก็เปิดให้บริการแล้วนะฮะรู้สึกว่าจะเปิดก่อนวันที่ 9 ด้วยนะบอสขับผ่านก็จะเห็นสนามกอล์ฟอยู่ข้างๆนี่นะครับก็จริงๆในช่วงนี้เป็นช่วงของสปริงนะก็ใกล้ที่จะเข้าซัมเมอร์แล้วก็ถือว่าอากาศดีนะครับหลายคนก็ <laughs> อยู่บ้านมานานด้วยนะแล้วก็อยากออกกำลังกายด้วยดังนั้นก็สนามกอล์ฟถือว่ายุ่งทีเดียวนะครับแต่ไม่รู้ว่ามาตรการในการป้องกันของสนามกอล์ฟเป็นยังไงบ้างยังไงก็คงจะต้องคอยติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับว่าหลังจากที่กลับมาเปิดในการใช้ชีวิตที่คล้ายๆแบบของเดิมแต่ว่ามีการรักษาระยะห่างตามมาตรการต่างๆนี้จะให้ผลที่ดีขึ้นหรือว่าจะมีผลในการติดเชื้อเพิ่มขึ้นก็คงจะต้องมาติดตามแล้วกันนะครับส่วนวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามเจอกับบอสได้ใหม่นะครับใน BossyBoss On Story ฝากกดติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยวันนี้ลาแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ